สบายดีเนาะอ่าสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาพาทุกคนเนาะมาเบิ่งวิธีการแก้ปัญหานี้เนาะก็คืออ่ามีอ่าเบอร์เนาะแต่ว่าสัญญาณเน็ตบ่ขึ้นเนาะก็คืออ่าตัวนี้เนาะอ่าเวลาเราเปิดเน็ตแบบนี้มันบ่ขึ้นเนาะสัญญาณเน็ตอ่ากรณีเรากดเบิ่งเงินเนาะอ่าเงินจะยังมีปกติเนาะแต่ว่าสัญญาณเน็ตบ่ขึ้นเนาะตัวนี้ อ่าตัวนี้สาเหตุมันเกิดจากหยังเนาะอ่าเดี๋ยวเราลากลงมาอ่ามันจะมีคำว่าอ่าการใส่ข้อมูลมือถือสูงเนาะตัวนี้ขีดจำกัดข้อมูลมือถือแล้วเนาะอ่ามีสองอันตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้เราจะคลิกเข้าไปอ่าอยู่นี่เลยเนาะหรือว่าอ่าเราจะคลิกเข้าไปอยู่นี่เลยเนาะหรือว่าเราจะออกมาเนาะก็คือให้เราไปที่การตั้งที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเนาะหาคำว่าอ่าการใส่ข้อมูลเนาะอ่าอ่าการใส่ข้อมูลนี้เนาะให้เราอ่าไปที่อ่ามันมีคำว่ารอบการเก็บเงินและการเตือนข้อมูลเนาะให้เรากดเข้าไปเนาะมันจะมีอ่าการตั้งค่าขีดจำกัดข้อมูลตัวนี้เนาะให้เราเนาะทำการกดปิดตัวนี้เนาะเพียงเท่านี้เนาะสัญญาณเน็ตเราก็จะขึ้นเป็นปกติเนาะอ่าการแจ้งเตือนการอ่าเตือนข้อมูลตัวนี้ให้เรากดปิดก็ได้เนาะตัวนี้อ่าเพียงเท่านี้เนาะอ่าเราก็จะกลับมาใช้งานสัญญาณเน็ตเป็นปกติเนาะสำหรับวิธีนี้เนาะจะเฉพาะแต่ของ ซัมซุง เท่านั้นเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้เนาะในอ่ามือถือ ซัมซุง เนาะมันจะมีการ